สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมคะตอนนี้เรามาถึงชายหาดแล้วก็ทุกคนเรากำลังจะลงไปชายหาดกันค่ะแล้วก็ไปดูกันว่าวันนี้คลื่นจะแรงไหมนะคะทุกคนโอเคหันไปดูกันเลยค่ะชายหาดอีกฝั่งหนึ่งที่พี่ไม่เคยมาค่ะและพี่ก็อยากจะ มาดูว่ามันมีอะไรมากมายที่นี่หรือเปล่าที่เราจะได้มาถ่ายให้กับ FC ดูโอ้ยชายหาดสวยงามค่ะ ว้าว โอ้ยเด็กน้อยเล่นกันเต็มเลยนั่น โอ้ยเด็กน้อยเล่นกันเต็มเลย กันเลยค่ะ ไปวิ่งเล่นกันค่ะทุกคนแต่นี่ค่ะที่เมื่อหลายวันก่อนก็จะมีสาหร่ายแล้วก็ ลมคลื่นแรงมากค่ะทุกคน อันนี้มันก็จะพัด อันนี้ออกมาอย่างนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะแต่ต้องรออีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็จะเอาสาหร่ายเน่าๆเนี่ยขึ้นมาหมดค่ะทุกคน และตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดแล้วก็เป็นน้ำที่ ตื้นมากค่ะตื้นไปถึงนู่นเลยค่ะแค่ข้อเท้าค่ะ ตื้นไปถึงนู่นเลยค่ะเห็นไหมก้อนหินนั่นจะตื้นไปถึงก้อนหินนั่นเลยค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะมาเล่นน้ำกันแถวนี้ค่ะแต่ว่า นี่ดูไม่น่าเล่นเอาซะเลยค่ะทุกคนนะคะเพราะบ้านเขานี่ไม่น่า เล่นเหมือนบ้านเราค่ะทุกคนเห็นไหมเขาก็แค่เดินชมวิวเฉยๆเพราะว่าหนาวมากไม่มีใครเขาลงเล่นน้ำกันตอนนี้หรอกค่ะทุกคนเราไปดูสาวๆเล่นกันตรงนั้นดีกว่าค่ะกับหมาเนาะ นี่ค่ะ คลิปนี้ขอยาวๆสักคลิปหนึ่งนะคะทุกคน นี่ค่ะวันนั้นที่พี่มาแล้วคลื่นมันตีเต็มไปถึงฝั่งนั้นเลยนะคะทุกคน เนี่ยไปถึงฝั่งนั้นเลยค่ะ น้ำอ่ะที่พี่ยืนอยู่บนนั้นเนาะอยู่ฝั่งนู้นแต่วันนี้เราลงมาได้ค่ะเพราะว่าน้ำมันลงไปถึงฝั่งนั้นแล้ว แล้วก็รออีกหน่อยหนึ่งถ้าน้ำมาอีกทีหนึ่งหรือคลื่นมาแรงกว่านี้อีกทีหนึ่งนะคะก็ไอ้ขี้สลายอันนี้ก็จะขึ้นมาบนบกนี้เลยค่ะ นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นชายหาดอย่างนี้ยาวไปถึงโน่นเลยค่ะทุกคน แล้วคนเขาก็จะมาเล่นน้ำกันค่ะ ส่วนมากเขาก็จะเดินกับน้องหมาค่ะทุกคน หมามาเดินออกกำลังกายค่ะทุกคน เราไปดูเด็กๆเล่นกันเลยค่ะสาวๆเล่นอะไรกันน่ะ สาวๆน้องเขาถอดรองเท้าแล้วเขาก็เล่นไปฝั่งนั้นเลยค่ะทุกคน โอ้ยน่าสนุกจังเลย นี่ค่ะสาวๆลงไปกลางทะเลเลย นี่ก็จะใสขึ้นมาตั้งเยอะแล้วนะคะ นี่สามารถที่จะเห็นหินได้ค่ะ ทุกคนแต่ว่าอากาศยังหนาวอยู่ เพราะว่าลมอยู่และก็นี่ไงตัวสาหร่ายเห็น แต่เราก็ดูนะเผื่อจะมีเพชรมีพลอยมากับสาหร่ายอันนี้ค่ะ เพราะว่ามีคนเขาเก็บเยอะแยะเลยนะคะ ไอตัวนั้นน่ะไอตัวที่พี่เอาไปร้อยพวงมาลัยมาร้อยไอ้สร้อยข้อมือค่ะทุกคนจะมากับอันนี้เลยค่ะ แต่ว่ามีอยู่เขตหนึ่งที่เขาบอกว่ามันจะมีหอยแมงภู่มาด้วยค่ะทุกคน นี่สาวๆเล่นกัน เขาเล่นจับอะไรกันไม่รู้ ว่าจะเล่นเอาปูกันหรือเปล่ามันน่าจะมีปูนะคะทุกคน แต่หินสวยมากค่ะนี่ก็มีหอยแมงภู่มาด้วยนะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็นหอยแมงภู่เล็กค่ะทุกคน เนี่ยน่าจะลงไป งมหา แต่ว่ามันเป็นหอยตัวเล็กค่ะทุกคนน้ำใสมากค่ะทุกคน น้ำเริ่มใสสะอาดมาก เด็กๆสาวๆเขาเล่นกันอยู่นั่นค่ะ เขาก็อาจจะส่วนมากเขาก็จะพักอยู่แถวๆนี้ค่ะ หรือไม่เขาก็ สาวๆมาเล่นน้ำ นี่ค่ะน้ำใสสะอาดมากค่ะทุกคน นี่ถอดรองเท้าลงไปได้ โอ้โหพอแต่เขาเดินไปได้ค่ะทุกคนเพราะตรงนี้มันเป็นบกค่ะ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ แต่ว่ามันหนาวเนาะเขาก็แค่ลงไปในขาอย่างนั้นก็ถือว่าหนาวแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะสาวๆเขาพาน้องๆมาเล่น ที่ชายหาดโอ้โหตรงนี้น่าเดินกว่าทางนั้นอีกค่ะเพราะว่าชายหาดกว้างมากค่ะทุกคนนี่จอดรออยู่ตรงนั้นอยู่ เพราะว่าคิดว่าจะมีคนมาหาปลาหรือเปล่าไม่รู้นะคะทุกคนโอ้โหบรรยากาศสวยงามมากค่ะทุกคน ดูเผื่อจะเห็นเพชรพลอย โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ขอคลิปยาวๆสักคลิปหนึ่งนะคะเพราะว่า ชายหาดฝั่งนี้นี่โอ้โหน่าอยู่น่าเล่นมากค่ะทุกคนเพราะว่าเนี่ยน้ำนะขนาดนี้ไอเขาก็ลงไปถึงขนาดนั้นแล้วนะคะทุกคนนี่ถ้าเกิดว่าน้ำดีกว่านี้หน่อยหรือสะอาดกว่านี้หน่อยนะคะคนเต็มนี่แน่ๆเลยพี่ว่า นะคะทุกคนโอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบภาพงามๆกับสาวๆเล่นน้ำนะคะทุกคนแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะคะทุกคน ขอบคุณทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่นะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย